มาทางขึ้นจากน้ำตกนะฮะ เอาให้เห็นมุมฮะ ว่าต้องเจอความชันอย่างไรบ้างนะฮะ นู่นฮะ นี่ฮะ เอา นั่นแหละ กระดึบพนันดอก กระดึบแล้วต่อมา ขึ้นที่ที่พ่อ <coughs> งานหินนะฮะ <coughs> นี่ฮะ พอจะขึ้นรถมันสูง ปีนไม่ถึง รุ่น รุ่น รุ่นขึ้น เอา หลุดแล้ว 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 สวย ชันนะ ชัน ชัน ได้ฮะ ได้ ได้ ได้ฮะ ได้ โอเค ได้ฮะ เปลี่ยนลาย โอเค เวฟต่อเนื่องมาเลยฮะ เวฟ <coughs> เวฟ โอ้ย โอ้ย เหลือเชื่อ เอา เอา ไม่ต้องมีกันแล้วฮะ รถยุโรป KTM ฮัสวาน่า ไม่ต้องมีกันแล้ว เอา พี่แก๊ปเรา พี่แก๊ปเรา เอา นี่มีเอามือช่วย ช่วยดึงบอกนะ บอกนะ บังอิม บังอิมช่วย ช่วยเก็บ ช่วยเก็บหน่อยอะ <laughs> เก็บไม่มือ เอ้ย เพิ่งมาขับวันนี้ โดนลองของเลยฮะ แก๊ป โอ้ย ต่อด้วยช่างเรกมือตึง มาดูมือตึงครับ มาดูมือตึงครับ โอ้ย นี่มือตึงเรา โอ้ย ถ้าให้ช่วยบอกนะฮะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ ยังไม่ต้อง อย่ามาแตะรถผม เสียงว่า เอา <coughs> โอ้โห เลี้ยวกลับไปแล้วนะฮะ อย่าแตะรถผมนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาไม่ให้แตะ <laughs> นี่ฮะ เป็นเลี้ยวกลับแล้วฮะ เรียบร้อย เลี้ยวกลับ <coughs> ใช้สติ จะไม่เหนื่อย ลงไปเอาใหม่นะฮะ <laughs> ลงไปเอาใหม่ ยาก มันยากนะ เพราะว่ากอไผ่ต้นนั้นนะฮะ ที่ทำให้เราต้องเสียหลัก เอา เดี๋ยวหัวแล้วรอบสอง เทคเดียวต้องผ่านนะ เทคเดียวต้องให้ผ่านนะ โอเค ต้องขึ้นแบบสเต็ปแบบนั้นนะฮะ แต่ช่วงนี้มานี่ฮะ จะชันนะ ชัน ชันเลยฮะ ชัน สวย สวย โอ้ย สุดยอด สุดยอด